แอมรอยเชื่อมไม่ผ่านส่งงานลูกค้าไม่ได้
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับมิสเตอร์รัตภูมินะครับ ช่างบ้านๆนะครับวันนี้มิสเตอร์รัตภูมินะครับ มีสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับงานการตรวจสอบรอยเชื่อมมาให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ ว่าวิธีการตรวจสอบรอยเชื่อม หรืองานเชื่อมเนี่ยครับเขาตรวจอะไรบ้าง ตรวจกันอย่างไรนะครับแต่ก่อนอื่นที่เราจะเข้าไปเนื้อเรื่องกัน เพื่อนๆเห็นไหมครับว่างานเชื่อมที่บ้านเรานี้คือมีเยอะมากมายเลยใช่ไหมครับ ยกตัวอย่างเช่นเลยนะครับ เป็นงานเชื่อมแก๊สนะครับงานเชื่อมไฟฟ้านะครับ เป็นงานเชื่อมอาร์กอนนะครับ และอื่นๆอีกมากมายนะครับ แต่วันนี้มิสเตอร์รัตภูมินะครับ จะมาแนะนำเกี่ยวกับ เรื่องการตรวจงานเชื่อมไฟฟ้านะครับ ว่าวิธีการตรวจและวิธีการดูด้วยสายตามีอะไรกันบ้าง วิธีการตรวจสอบทั้งหมด ห้า ประเภทนะครับ ในการตรวจสอบรอยเชื่อมนะครับ โดยแบ่งออกจากง่ายไปหายากนะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถเลือกตรวจสอบได้เพียงหนึ่งประเภทก็ได้นะครับ แล้วหนึ่งประเภทอันนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวมิสเตอร์รัตภูมิจะพาไปรู้จักกันนะครับ การตรวจสอบประเภทที่หนึ่งนะครับ การตรวจสอบรอยเชื่อมด้วยสายตานะครับ งานตรวจสอบเชื่อมด้วยสายตานี่ก็ยกตัวอย่างเช่นเลยนะครับ ที่พักอาศัยนะครับ โรงงานอุตสาหกรรมทั่วไปนะครับ ครับเรามาถึงประเภทแนวการตรวจสอบรอยเชื่อมนะครับ ประเภทที่สองนะครับ ก็คือการตรวจสอบโดยใช้คลื่นความถี่สูงนะครับ คลื่นความถี่สูงเนี่ยที่เราเห็นกันหรือพบเจอกันนะครับ ส่วนใหญ่เราจะใช้อยู่ในตามโรงอุตสาหกรรมนะครับ เกี่ยวกับพวกเชื่อมแนวท่อแรงดันนะครับ หรือเป็นรอยต่อท่อแรงดันนะครับ ที่เราเห็นกันในตามโรงงานนิคมอุตสาหกรรมทั่วไปนะครับ มาถึงประเภทที่สามนะครับ งานประเภทที่สาม การตรวจสอบรอยเชื่อมโดยใช้ผงแม่เหล็กนะครับ การใช้ผงแม่เหล็กเนี่ยคือเป็นงานที่เกี่ยวกับตรวจสอบรอยเชื่อมของงานโครงสร้างเหล็กที่เราเห็นทั่วไปเลย เรามาถึงเรามาพูดถึงงานประเภทที่สี่นะครับ การตรวจสอบพื้นผิวรอยเชื่อมโดยการใช้สารแทรกซึมนะครับที่ใช้สารแทรกซึมเนี่ยนะครับ ผมจะยกตัวอย่างเช่นเป็นงานแก้วนะครับ งานแก้ว งานเซรามิก งานเชื่อมโลหะนะครับ อยู่ที่เปิดมากนะครับ เราจะเราใช้วิธีการตรวจสอบโดยการใช้สารแทรกซึมเพื่อตรวจสอบแนวเชื่อมของ ชิ้นงานนั้นประเภทที่ห้านี่คือการตรวจสอบสาร รังสีนะครับ เราพบเจอกันเลยก็คือตามนิคมอุตสาหกรรมที่เป็นโรงกลั่นนะครับ ส่วนใหญ่เขาใช้ในการเอ็กซเรย์ดูรอยเชื่อมหรือรอยแนวเชื่อมของในแท้งที่เก็บกากน้ำมันนะครับ เป็นไงบ้างนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ วิธีการตรวจสอบแนวเชื่อมหรือรอยเชื่อมเนี่ยมากมายหลายขั้นตอนเลยนะครับ มีหลายประเภทให้เราเลือกใช้เลยนะครับ ว่าเราจะเลือกใช้ในประเภทแบบไหนนะครับ แต่วันนี้นะครับมิสเตอร์รัตภูมิเองนะครับ ก็จะนำสาระเกี่ยวกับการตรวจสอบรอยเชื่อมโดยสายตานะครับ ว่าวิธีการตรวจสอบมีอะไรบ้าง และขั้นตอนการตรวจสอบมีกี่ขั้นตอนนะครับ ไปดูกันเลย ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ก็คือ การทำความสะอาดของบริเวณรอยเชื่อมที่เราเชื่อมเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ ก็คือการตรวจสอบรอยเชื่อม เช่น รอยเชื่อมไม่มีรอยร้าว ไม่มีรอยรูพุน และไม่มีรอยตามดในบริเวณเนื้อผิวงานนะครับ ขั้นตอนที่สามในการตรวจสอบนะครับ ก็คือเนื้อผิวงานที่เวลาที่เราเชื่อมเสร็จแล้ว ต้องไม่มีการแตกร้าวของการเชื่อมนะครับ และก็ขั้นตอนที่สี่นะครับ อันนี้ก็คือการเชื่อมของงานตามแบบที่เป็นรูปร่างนะครับโดยการเซาะร่องต้องไม่มีรอยร้าวหรือมีรอยแคกหรือรอยอะไรอย่างนี้นะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ สำหรับข้อมูลที่มิสเตอร์รัตภูมิเอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับ ซึ่งขั้นตอนการตรวจสอบรอยเชื่อมโดยสายตาเป็นขั้นตอน สี่ ขั้นตอนที่เป็นพื้นฐานหรือหรือเป็นพื้น basic นะครับ ที่เราสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะ เพื่อนๆลองเอาไปใช้กันดู และสุดท้ายนี้นะครับ ถ้าคลิปนี้มีสาระหรือเพื่อนๆชอบนะครับมิสเตอร์รัตภูมิหรือบริษัท Thai Yori ของเรานะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ตามเพจ Facebook ของ Thai Yori Engineering เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมิสเตอร์รัตภูมิและทีมงานของ Thai Yori ได้ทำคลิปดีๆ สาระดีๆ ออกมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันอีกนะครับ สวัสดีครับ